ไป
พอมาที่
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาไปชมมะละกอสายพันธุ์อินเดียแดงของแม่ยายนะครับออกลูกแล้วไป แม่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูก่อนนะ
มันได้น้ำโคน
สุดยอดมา
เริ่มโคนแล้ว
ดู นี่คือ มะละกอพันธุ์อินเดียแดงของแม่ยายนะครับนี่ น้ำกำลังจะมานะครับ ใครจะรีบเอาพงเอาพันธุ์ก็รีบเอานะ
กำลังจะตาย
นี่พันธุ์อินเดียแดง ต้นลำต้นจะเป็นสีแดงออกสีส้ม ลูกนี้ยังไม่สุกนะ เนี่ยถ้าสุกแล้วมันจะเป็นสีเหลือง อันนู้นคือลูกแบบอ่อนจัด อันนี้คือลูกกลางๆ สุกแล้วมันก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับมะละกอต้นนี้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แข็งแรงมากเดี๋ยวเราจะลองให้ผึ้งนะครับกระโดดขย่ม ลงไปนะครับ มาเลยครับผึ้ง อันนี้ก็ผึ้งนะครับหนึ่งกระโดดลองกระโดดโน้มลงไปนะครับ ความแข็งแรง
เดี๋ยวแม่ด่า
ไม่เป็นไรครับแม่ยายอนุญาตครับเพราะว่ามันเป็นมะละกอพันธุ์อินเดียแดงแบบมันไม่มีการหักกันโค่นไงแต่น้ำท่วมตาย
ลูกมันยังสวยอยู่เลย
อ่ะไปเลยครับเอา หนึ่งสองกระโดดก่อนเลยครับ ขอแรงกว่านี้ครับขอแรงกว่านี้หน่อย โดดเกาะยอดเลยครับ แรงกว่านี้นะครับไปเลยครับหนึ่งสองสามโดด ขอสูงกว่านี้ครับ เดี๋ยว FC เขาไม่เชื่อว่ามันแข็งแรงจริง สูงๆนะครับ ครับ เห็นไหม ไม่มีหัก ไม่มีงอไม่มีโค่น เห็นไหม ไม่มีเป็นไร ไม่ถ้าท่านไม่เชื่อนะผมลองไง ดูนะครับ ไป เฮ้ย ไหนบอกว่าไม่หักวะ
แม่ ไอเดียวทำต้นมะกอหักแม่
ไปแล้ว
ไอเดียวทำต้นมะกอหัก